อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็เป็นคลิปส่งท้ายปีกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะดวงชะตาของคุณเดือนธันวาคม 2563 จะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวตนก่อนนะคะ จะบอกว่าไพ่ของชาวราศีกุมภ์นะคะ มีไพ่หมอดูหรือไพ่ Sixth Sense จิตสัมผัสถึง 3 ใบด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ค่อนข้างที่จะมี sixth sense ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าลางสังหรณ์ที่แม่นมากๆนะคะ คิดอะไรแล้วก็มักจะเป็นไปแบบนั้นนะคะอ่ะในส่วนของตัวตนเนี่ยนะคะ นอกจากจะมี sense มีจิตสัมผัสมีความแม่นยำในเรื่องของลางสังหรณ์แล้วนะคะ ก็ Page of Cups นะคะ บอกได้เลยว่าระยะเนี้ยอาจจะมีความคิดความอารมณ์ที่แปรปรวนข้างนอกสดใสยิ้มแย้มร่าเริงแต่ในจิตใจปั่นป่วนไม่มั่นใจตัวเองเท่าไหร่นัก หรือบางคนก็มีความรักในระยะเริ่มต้น แต่เดือนนี้ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องระวังรักปิดบัง รักซ่อนเร้นด้วยนะคะ ชาวราศีกุมในระยะนี้เนาะ ส่วนเงินนะ การเงินก็บอกว่ามีกินมีใช้ไม่ขาด แต่ไม่รวย เพราะเป็นคนที่ยังไม่ขยันเท่าที่ควรนะ เพราะฉะนั้นก็เรารู้ข้อบกพร่องตัวเราแล้ว เราก็เอาไปปรับแก้ไขในเรื่องนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ บางคนก็บอกว่ามีในเรื่องของความอึดอัดใจไม่โอเค ไม่สบอารมณ์ อยากจะออกแต่ก็ออกไม่ได้ อยากจะเลิกงานก็ไม่กล้าเซ็นใบลาออก อยากจะเปลี่ยนงานก็ไม่กล้ากลัวเดี๋ยวออกไปงานใหม่ไม่ได้ระยะนี้ก็คือยังจะต้องทนอยู่ในภาวะเดิมๆ อย่างที่บอกก็คือว่า เป็นคนเก่งมีความสามารถแต่ไม่ขยันนะคะแล้วก็ยังไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่ระยะนี้นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเท่าที่ควรนักนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะคะตำแหน่งอรินะเป็นไพ่ Knight of Swords ระยะนี้นะหากว่าใครที่คบซ้อนนะคะ บอกเลยว่าคนที่คุณคบซ้อนนะ คนนั้นเอาจริงเอาจังกับคุณแน่แบบว่าเหมือนตั้งเป้าอะถ้าชอบคุณแล้วก็คืออยากจะจับคุณให้อยู่หมัดอะหรือถ้าคุณไปชอบใครระยะเนี้ยมันก็จะเป็นอริกับตัวเราด้วยคือในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าอาจจะไปชอบใครเราทุ่มเทมากไปอาจจะระวังในเรื่องของความผิดหวังเสียใจ ต้องดูดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า ต้องดูว่ามันเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าระยะเนี้ยคือแบบว่าอยากจะทำอะไรก็ทำให้ได้ มันอยู่ในตำแหน่งที่เสียนะคะ แต่ถ้าอยากจะทำอะไรแล้วทำให้ได้นะคะ จิตมุ่งหวังอันเนี้ย ควรจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายจะดี ใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ จัดเลยระยะนี้คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะทำตามเป้าแล้วมันจะได้ในเรื่องนี้นะคะ เพิ่มในเรื่องของความขยันหน่อยนะคะ อย่างที่บอกว่าเราเสียในเรื่องของความขยันเนาะ เดือนนี้นะ ส่วนความรัก คนที่โสดก็ยังไม่มงลงกับใครนะคะ คนที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะอาจจะใช้คู่เปลืองรักง่ายนายเร็วยังไม่สมหวัง คนที่มีแฟนแล้วก็คือยังไม่เปิดเผย ต่างคนต่างอยู่ยังชอบสภาวะที่แบบมีอิสระต่อกันมากกว่า ยังไม่อยากที่จะ เป็นคู่ ยังไม่อยากที่จะอยู่ด้วยกันแบบร่วมหอโรงโรงด้วยกันอย่างนี้นะคะ ก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะต่างคนต่างอยู่นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นระยะที่ยังไม่ค่อยจะแฮปปี้กับความรักเท่าไหร่นะคะ เอาเวลาไปใส่ใจเรื่องอื่นมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพค่ะ อันนี้น่าสนใจมากนะ สุขภาพปลายปีของชาวราศีกุมต้องบอกอย่างนี้นะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว หรือบางคนที่มีเกณฑ์ที่จะ ตั้งครรภ์ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะคลอดลูก ผ่าตัดผ่าคลอด หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คุณสาวๆบางคนมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดหรือทำศัลยกรรมค่ะ ทำศัลยกรรมแล้วดีด้วยนะ จะบอกเลยว่าราศีกุมในระยะนี้ถ้าคนที่จองคิวไว้อยากจะผ่าตัดเสริมโงเ่เฮงทำศัลยกรรมเพิ่มสวยเสน่ห์ ต่างๆ ระยะนี้ทำได้เลย ทำแล้วสวยปังแน่นอนนะคะ เป็นระยะที่ เหมาะที่จะไปโรงพยาบาลแล้วผ่าตัดทำศัลยกรรมค่อนข้างที่จะโอเคมากค่ะ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอกุลปาลีด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ